และนี่คือหุ่นผีเปรตที่ทำเอาชาวบ้านอกสั่นขวัญผวากัน หุ่นเปรตนี้ตั้งอยู่ที่วัดแจ่มสุวรรณจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แถมไม่ได้มาแค่ตัวเดียว มาแบบแพ็คคู่กันเลยค่ะ โดยหุ่นเปรตชายหญิงคู่นี้มีลักษณะตาถลน ปากกว้าง คอยาว ลิ้นยาว แขนขายาว แถมสูงกว่า สิบ เมตร สูงกว่าหลังคาวัดอีก สร้างความพิศวงทำเอาหลายคนที่ผ่านไปผ่านมาตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ทางเจ้าอาวาสวัดก็เล่าให้ฟังว่ามีโยมคนหนึ่งมาสร้างเอาไว้ ซึ่งโยมคนนั้นได้เข้ามาขอพรอธิษฐานว่า หากตนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งจะมาสร้างเปรตไว้ที่วัดนี้ ปรากฏว่าโยมคนนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริง ก็เลยมาสร้างผีเปรตไว้ที่วัดทันที เพื่ออยากจะให้ประโยชน์ในการเตือนคนในตำบลหรือคนที่เข้ามาในวัดให้ปฏิบัติดีไม่ทำบาปไม่ผิดศีลนั่นเองค่ะ ไปดูอีกหนึ่งวิธีการแก้บนที่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะที่นี่เขาต้องเปลือยกายแล้ววิ่ง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่างิ้วแก้ผ้า โดยการแก้บนนี้ก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนหลวงพ่อขาวมีเพียงแค่เศียรกับพระอุระโผล่ขึ้นมาจากดินเท่านั้น แล้วมีคนไปบนบานว่า หากไม่ถูกทหารเกณฑ์จะมาวิ่งแก้ผ้า ตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว และผู้ชายคนนั้นก็ดันไม่ถูกทหารจริงๆ จึงทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในช่วงของการเกณฑ์ทหารก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียง เดินทางมาบนบานกัน และเมื่อจับได้ใบดำแล้วก็จะมีวัยรุ่นจำนวนมาก เดินทางมาวิ่งแก้ผ้าเคาะปี๊บเพื่อเป็นการแก้บนกันเป็นประจำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานแบบนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เห็นชกกันมันแบบนี้ไม่ใช่เวทีมวยที่ไหนนะ แต่เป็นการแก้บนของวัดสุธาดลจังหวัดอ่างทอง ที่เขาบอกกันปากต่อปากว่าหลวงพ่อทองที่นี่ขอพรแม่นเวอร์ และยังเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านในชุมชนมากว่าหนึ่งร้อยปี ซึ่งถ้าใครมาขอพรแล้วบนบานศาลกล่าวด้วยการชกมวยหญิงพรนั้นจะสมหวังทุกประการ เรียกว่าการแก้บนแบบนี้ทำกันจนเป็นประเพณีเลยก็ว่าได้ค่ะโดยวิธีการแก้บนแบบนี้จะใช้ผู้หญิงมารวมตัวกันโดยแบ่งฝ่ายครั้งละ สิบถึงสิบห้า คู่รำไหว้ครูแล้วค่อยชกมวยกันต่อหน้าหลวงพ่อเรียกว่าสร้างความสนุกสนานครึกครื้นให้กับชาวบ้านถือเป็นการแก้บนที่แปลกใหม่และสนุกสนานทั้งคนดูและคนขอพรจริงๆ ที่เห็นเครื่องวงดนตรีจัดเต็มแถมมีเวทีแบบนี้นี่ไม่ใช่งานวัดนะจ๊ะทุกคนแต่นี่คือรถแห่วงดนตรีที่ชาวบ้านเขาจัดมาแสดงเพื่อเป็นการแก้บนรูปหล่อไอ้ไข่กุมารพี่จุกและกุมารพี่จันทิมา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภแล้วปรากฏว่าได้โชคได้ลาภกลับมาสมหวังดังใจได้เท่าไหร่ยังไงไม่รู้รู้แต่ว่างานนี้จัดเต็มบรรทุกเครื่องเล่นดนตรีไปจนถึงเหล่าบรรดาแดนเซอร์มาทำการแสดงโชว์ที่วัดแบบนี้แหละค่ะ โดยทางคุณพี่เจ้าของดนตรีสดนี้ได้มากราบไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภและการงานกับไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้โดยบนบานว่าถ้าประสบความสำเร็จทั้งสองอย่างจะนำวงดนตรีของตนเองพร้อมกับแดนเซอร์มาเล่นเป็นเวลาสามชั่วโมงไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อกลับไปแล้วก็ประสบความสำเร็จมีลูกค้าติดต่องานเข้ามาอย่างมากมายรวมทั้งมีโชคมีลาภด้วยทางเจ้าของวงจึงได้นำวงดนตรีมาเล่นแก้บนตามที่เคยบนบานไว้นั่นเอง และนี่คือการแก้บนสุดแปลกที่ไม่เหมือนใครที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ส่วนใครที่เคยไปบนบานอะไรเอาไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะได้โชคหรือไม่เราก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในความดีและประพฤติดีด้วยนะคะ